เมื่อเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวาทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรด นิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ ค่อนลูกพอสบายสบาย คล้ายๆกับเราปลือตา หลับตาพริมๆ ไม่ถึงกับปิดสนิทนะจ๊ะ ตรงนี้อย่าดูเบานะลูกนะ ตั้งหลับตาพอสบายสบาย อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ แล้วก็ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเรา ทั้งเนื้อทั้งตัวตั้งแต่ศีรษะถึงพื้นเท้าเลย ให้ผ่อนคลาย ปรับท่านั่งของเราให้ถูกส่วน ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ต้องให้พอดีนะจ๊ะ ต้องผ่อนคลาย แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ จะนั่งธรรมะนั่งสมาธิก็ดี จะสั่งสมบุญบารมีก็ดี ต้องทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง ให้คลายความผูกพันจากคนสัตว์สิ่งของ ใจของเราจะได้เกลี้ยงเกลี้ยง ไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดเลย ลืมทุกสิ่งให้หมด ทำตัวประหนึ่งว่าเราอยู่คนเดียวในโลก ต้องคิดอย่างนี้นะลุงนะ ให้ใจ เบิกบาน ผ่อนคลาย ต้องผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจ ทำตรงนี้ให้ได้นะลูกนะ ตรงนี้สำคัญ พอเราผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจแล้วเดี๋ยว ใจของเราก็จะใสๆเยือกเย็น เพราะเราไม่มีสิ่งใดเป็นเครื่องข้อง ไม่ยึดมั่นถือมั่นปล่อยวางหมด ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง ต้องปล่อยวางจริงๆนะลูกนะ ในช่วงที่เราจะนั่ง ธรรมะ สร้างบารมี แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ให้ใจของเราหรือทำความรู้สึกของเราเนี่ย ไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7เป็นตำแหน่งเดียว ที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ทุกอายตนะนิพพาน ไม่ซ้ำพระองค์เลย ไม่มีเว้นเลยแม้แต่พระองค์เดียว ใจท่านจะหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ พระอรหันต์ทั้งหลาย ที่ท่านบรรลุมรรคผลนิพพาน ใจของท่านก็จะมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ หลังจากที่ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง นิ่งอย่างเดียว ตรงศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้นะจ๊ะ ตำแหน่งตรงนี้แหละที่พญามารกันนักกันหนาทีเดียว ไม่ให้มนุษย์ เฉลียวใจหรือรู้ว่ามี ทั้งๆที่เป็นตำแหน่งดั้งเดิม ของตัวเราเองนี่แหละ ของมนุษย์ทั้งหลายนี่แหละจ้ะ เขาก็กันนักกันหนาทีเดียว ดึงใจของเรานี่แหละ ไปติดกับโลกภายนอก เป็นเรื่องของเขาทั้งหมด ไปติดในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมอารมณ์ เราได้เห็น ได้ยิน ด้วยหูของเรา ได้ดมด้วยจมูก ลิ้มรสได้ลิ้ม สัมผัสได้กาย และใจก็เลยไปผูกพันเกี่ยวกับเรื่องเหล่านั้น ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่เป็นสาระแก่นสาร ให้ใจไปติดเหล่านั้น ชีวิตจึงมีแต่ความวุ่นวาย แถมหลงเข้าใจผิดว่าตรงนั้นแหละ คือแหล่งแห่งความสุข หรือจะทำให้เราได้พบกับความสุขสมหวังในชีวิตที่แท้จริงได้ แล้วก็ เอา กฎแห่งกรรมมาบังคับ สรรพสัตว์ทั้งหลาย นอกจากให้หลุดไปแล้วยังบังคับ ทุกอย่างเลย มนุษย์ทั้งหลายที่เวียนว่ายแต่เกิดด้วยความไม่รู้ในภพทั้งสาม ชีวิตจึงไม่ปลอดภัย จนกระทั่งมีการมาเกิดขึ้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่แหละ เมื่อท่านทิ้งทุกอย่างทั้งที่ มีความพร้อมที่ผู้ไม่รู้ทั้งหลายปรารถนา เครื่องของทั้งหลายนะ ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง ใจท่านก็จะมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ โดยเฉพาะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้ ใต้ต้น พระศรีมหาโพธิ์ นิ่งอย่างเดียว ไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ เนื้อเลือดจะแห้งเหือดหายไปเหลือแต่กระดูกหนังช่างมัน นิ่ง พอถูกส่วนใจก็ตกศูนย์เข้าไปสู่ภายใน ก็เห็นสิ่งที่มีมาดั้งเดิม เมื่อใจเอาชนะนิวรณ์ทั้งห้าได้แล้ว ที่เป็นเครื่องกัน ก็ตกศูนย์เห็นดวงใส ลอยมาจากฐานที่หกตรงจุดตัดตรงนั้นแหละ ขึ้นมาเป็นดวงใสๆ อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านี้ แล้วแต่กำลังบารมีที่ไม่เท่ากัน มาพร้อมกับความสุขที่แท้จริง ความบริสุทธิ์ ความสว่าง การเห็น การรู้แจ้ง บังเกิดขึ้น รู้แจ่มแจ้งไปตามความเป็นจริง ความจริงเป็นอย่างไรที่เรียกว่าสัจธรรม ก็เห็นอย่างนั้น เห็นแจ้ง เหมือนดึงของจากที่มืดมาอยู่กลางแจ้ง เห็นเรื่องราว ของสรรพสัตว์สรรพสิ่งโดยเฉพาะตัวของเราเอง ไปตามลำดับเลย เห็นไปตามความเป็นจริง ใจท่านก็นิ่งอย่างเดียวอย่างนี้เป็นแนวดิ่งลงไป ดิ่งแล้วก็ขยายไปรอบตัว เห็นเป็นชั้นๆเข้าไป ชีวิตที่สลับซับซ้อน เห็นกายในกายที่ซับซ้อนกันอยู่ภายใน เห็นธรรมในธรรม เห็นธรรมก่อน เป็นดวงใสๆ แล้วก็นิ่งอย่างเดียว ใจก็ยิ่งมีความสุขปิติ ดิ่งเข้าไปสู่ภายใน เคลื่อนเข้าไปสู่ภายในในที่โล่งว่าง แล้วก็เห็นดวงธรรมเป็นดวงดวงขึ้นมาเป็นดวงศีลสมาธิปัญญาวิมุตติมุตติญาณทัศนะ เป็นดวงดวงใสๆ แล้วก็เห็นกายในกาย กายมนุษย์ละเอียด กายทิพย์ กายรูปพรหมกายรูปพรหมก็ตั้งกายธรรม ซ้อนๆกันอยู่ภายใน ถึงกายธรรม ถึงกายของพระตถาคตเจ้า เป็นพระธรรมกายเกศดอกบัวตูม ใส บริสุทธิ์ ใสเกินความใส ใดๆในโลก ยิ่งกว่ารัตนะทั้งหลาย ทั้งในโลกนี้โลกอื่น ในเทวโลก ในพรหมหรืออรูปพรหม ทั้งใสกว่าสวยกว่าใส เกินใส งามไม่มีทิฏฐิ เกศดอกบัวตูมอริยบทสมาธิ นั่งอยู่เป็นแผ่นฌานโลกุตระฌาน สงบนิ่ง ในอริยบท ของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว ไม่ยืนไม่เดินไม่นอน นิ่งอย่างเดียวเอาชนะอริยบทอื่นได้แล้ว นิ่งอย่างเดียว เข้านิโรธไปเรื่อยๆ กายเหล่านี้มีอยู่ใน มนุษย์ ทุกคนในโลก สรรพสัตว์ทั้งหลาย มีกระทั่งตัวเราเอง แต่เราก็ไม่เคยรู้เลยหรือรู้แต่ไม่เคยเห็น จินตนาการไม่ออก นี่เลยจะเห็นธรรมก่อนแล้วก็เห็นพระตถาคตเจ้า ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นตถาคต ธรรมก็ต้องเป็นดวงใสๆตั้งแต่ประพฤติปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นธรรมภายนอก คือข้อ ปฏิบัติภายนอกให้เข้าถึง ธรรมภายในที่เป็นเนื้อเป็นหนังคือดวงใสๆ แล้วก็นิ่งอย่างเดียว ในที่สุดก็จะเข้าถึง พระตถาคตเจ้าภายใน ของตัวเรา ซึ่งท่านเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วก็จะเปลี่ยนชีวิตของเรา เป็นชีวิตใหม่ ที่ จากผู้ไม่รู้ก็มาเป็นผู้รู้แจ้ง เห็นแจ้งแทงตลอด จากชีวิตที่อยู่ในโลกมารยาเหมือนคนหลับอยู่ก็ตื่นขึ้นมา จากชีวิตที่มีแต่ความทุกข์ทรมานก็เปลี่ยนมาเป็นความเบิกบาน ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว รวมประชุมอยู่ในองค์พระธรรมกาย ภายในกลางกายฐานที่7ของเราเอง เพราะฉะนั้นลูกทุกๆคนก็จะต้องหยุดใจนิ่งให้เข้าไปถึงให้ได้นะจ๊ะ นิ่งอย่างเดียว สบายๆโดยตรึกนึกถึงดวงใส เป็นเพชรสักเม็ดหนึ่ง ก้อนน้ำแข็งใสๆก็ได้ให้เป็นของใสๆนะจ๊ะ จะนึกเป็นดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาว ที่เราคุ้นเคย ของใสๆสวยๆงามๆนะ นึกตั้งมั่นอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7แต่ต้องนึกอย่างเบาๆธรรมดาธรรมดา อย่าไปเน้นภาพ อย่าไปเค้นภาพ ถ้าเน้นและเค้นมันจะตึง ไม่สบาย ผิดหลักวิชา ต้องผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจ ค่อยๆนึกไปอย่างนิ่งๆ นุ่มๆเบาๆซอฟๆละมุนละไม ค่อยๆบรรจงนึกถึงอย่างเบาๆ เบาๆเบาๆสบายๆใจเย็นๆแล้วก็ผ่อนคลาย พร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่ง ด้วยบริกรรมภาวนาในใจเบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ทุกครั้งที่ภาวนาสัมมาอรหัง เราจะต้องไม่ลืมตรึกนึกถึงดวงใส ให้ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆอย่างเบาๆสบายๆ ใจเย็นๆต้องเบาๆ ต้องสบายๆต้องใจเย็นๆเห็นไม่ชัดก็ไม่เป็นไร ค่อยๆประคองใจไปเรื่อยๆ เพราะการเห็นภายในจะต่างจากภายนอก เริ่มต้นอาจจะไม่ชัดเจน แต่ต่อไปจะชัดกว่า ส่วนการเห็นภายนอกเริ่มต้นชัดกว่า แต่ต่อไปก็จะไม่ค่อยชัด เพราะฉะนั้นต้องทำความรู้จักให้เข้าใจให้ดีนะจ๊ะ ให้ลูกทุกคนตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆหรือใครนึกถึงองค์พระได้หรือเข้าถึงได้ ก็ตรึกนึกถึงองค์พระใสๆ ให้ใจหยุดในกลางองค์พระใสๆในทำนองเดียวกันนะจ๊ะ พร้อมกับประคองใจโดยบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ให้กลั่นจิตกลั่นใจของเราเนี่ยให้ใส สะอาดบริสุทธิ์ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ